สวัสดีครับผมคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นปืน UZI Aurora นะครับผม Gen สองนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ขอกันเข้ามานะแต่ว่าผมก็จะไม่เอาไปลงทีมนะครับผมเพื่อนผมจะไปเล่นหัวไก่แล้วกันนะครับผมวันนี้เพื่อนๆในแคนไม่ออนกันนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะไปหาเล่นหัวไก่กันหน่อยนะเล่นขำๆยิงสนุกๆนะครับผมไปลุยเลยแล้วกันนะครับ ครับผมก็ได้ห้องหัวไก่แล้วนะเพื่อนๆเป็นด่าน deathmatch นะครับผม แบบตายเกิดตายเกิดนะด่านหัวไก่เขาก็ได้เล่นไปแล้วนะนี่มีคนเข้ามาครับผม เก็บไปหนึ่งครับผมมาตัวที่สองว่ายังไง ด้านขวามือเนี่ยนี่ไงเพื่อน ข้างคอมมาผมไม่แต่งตัวคือตัวที่สาม เก็บไปสามครับผมเพื่อน ข้างโกดังกำลังมาครับผมนี่ไง โอ้โหกระสุนผมไปไหนวะเนี่ยกระสุนเฮ้ยโอ้โห กระสุนผมไปไหนวะเนี่ย ขนาดเป้าผมอยู่ตรงๆนะเพื่อนกระสุนมันเวียงอะ ยืนรอเลยแล้วกันโอ้โหโดนแสงครับผม ยังไม่มีคนข้ามเลยอะคนยังน้อยนะครับผมเพื่อนก็เล่นรอไปก่อนนะ เราไปล่าเลยแล้วกันนะครับผมเพื่อนๆเราไม่ได้เก็บสกอร์แบบตายได้น้อยเหมือนเล่นทีมนะครับผมเพื่อนๆเรากับเล่นแบบยิงเอามันๆนะ มาเล่นปืนออโรราสวยๆนะผมเพื่อนๆ UZI กระบอกนี้ Gen สองซะด้วยนะ แล้วก็สวยนะสวยเอาเรื่องเลยเพื่อนๆไปหาเก็บกันได้นะเพื่อนๆนะซีรีส์ อ่าประมาณ หนึ่งพัน บาทนะผมในอ่า Cash Shop นะครับผมก็จะได้เซตของออโรรามาเลยนะ ไปครับผมเก็บไปสามครับผมมา บวกไปสามคะแนนนั่นเพื่อนนะตัวที่สี่ว่าไง เก็บไปสี่ครับผมเก็บไปห้าเก็บไปหกครับผมโอ้โห โอ้ยเพื่อนเพื่อน ฝั่งผมจะชนะแล้ววะ มาครับผม อันนี้คือตัวที่ผมสมัครใหม่นะเพื่อนนะสมัครใหม่มาเล่นนะผม โดนระเบิดไปเหลือสี่สิบหกครับผมเก็บไปหนึ่งครับผม เก็บไปสองครับผมลาดเพื่อนนะเมื่อกี้นี้ หืม โดนยูซี่เหมือนกันวันเพื่อนแต่ผมแรงกว่าและสวยกว่านะ ปาแสงไปนะเพื่อนๆนะมันจะมีคนวิ่งมาข้างคอมบ่อยมากเลย ก็จะวิ่งล่าเหมือนเดิมครับผมนี่ไงเก็บไปหนึ่งครับผมโอ้โหตายเลย ตายตายก็เกิดใหม่เกิดใหม่อย่างเดียวนะเพื่อนนะ หัวไก่นี่มันสนุกอยู่เพื่อนใครมาเล่นดูก็แบบ ถ้าไปเล่นอีกด่านหนึ่งก็จะโดนแสงตลอดนะเพื่อน แต่ว่าถ้าแบบคนเข้ามาเยอะๆนี่คือฝั่งแดงเนี่ยโดนแสงตลอดจริงๆนะไม่ได้วิ่งออกมาหน้าหน้าหน้าคอมอย่างนี้นะ เห็นไหมเห็นไหมเพื่อน วิ่งมาก็โดนแสงนะถ้าไม่ใส่กันแสงเนี่ยนานกว่านี้แล้วเพื่อน ด้านซ้ายมือนี่แหละนี่ไง อะไรเพื่อนอะไรเพื่อนโอ้โหยังได้อยู่นะ เจอปอไซเบอร์นะผมยิงไปเมื่อกี้ โยนแสงไปตาม step นะใครวิ่งมาโดนแสงผมแน่นอนนะผมข้างคอมเนี่ย นี่ไงเพื่อน วิ่งไปหาเหมือนเดิมนะเพื่อนๆเราแบบสายวิ่งชนอยู่แล้วนะ ตายเกิดอยู่แล้วเพื่อนวิ่งใส่อย่างเดียว เราเล่นสนุกนะครับผม มาเข้ามาได้ข้างๆครับผม เก็บไปครับผมเลือดเลือดหกสิบสอง มีตัววิ่งมาไหม ปาระเบิดไปก่อนครับผม ใส่ลูกให้เพียบพร้อมนะ แล้วก็บวกเลยทีนี้ นี่ไงโอ้โห ตายเปล่ากี้เฮ้ยมีหัวไก่แล้วเพื่อน เราเริ่มมีหัวไก่ละปาระเบิดไปก่อนนะหลังเข้าหลังรถนะเนี่ย โยนแสงไปตามสเต็ปเพื่อนเหมือนเดิม โยนแต่ที่เดิมๆให้เพื่อนนี่เอาอะไรเนี่ยโอ้โหเล่นสไนมาบุกอย่างนี้เลยเหรอวะ ไปเราไปตามล่าหัวไก่อ้าวหัวไก่ตาย เอาตัวนี้แทนก็ได้ผมเลือดละสอง คนนี้เป็นเป็นหัวไก่ผมว่ะ ต้องไปตามล่าหัวไก่เพื่อนหัวไก่เยอะซะด้วยตอนนี้ ผมชอบเล่นนะด่านหัวไก่คือมาเล่นเอาเวลาได้ดีมากนะเพื่อนอ้าว โดนใครยิงว่าเลือดเหลือเก้าเลย ข้างในนะเพื่อนเดี๋ยวผมจะไปแอบด้านนี้ยิงไปเลย เห็นไหมเห็นชื่อแดงๆผมยิงอย่างเดียวเลยโอเคยังได้อยู่นะครับผม เหมือนจะแพ้เลยอ่ะเพื่อนๆทีมผมเล่นไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผมไม่เป็นไรครับผมเรา เล่นสนุกสนุกนะเก็บเวลานะผมเก็บไปครับผมหัวไก่หนึ่งตัว ได้ไหมสองตัวเนี่ยโอ้ไม่ได้มา ผมเป็นตัวสุดท้ายพอดีนะเพื่อนนะแพ้เลย ดูดิเพื่อนๆดูสกอร์ดิขึ้นอย่างเร็วเลยอะฝั่งผมอะ เล่นไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผม ยืนวัดใจเลยได้เฉยนะครับผมเพื่อน มาดูกันว่าผมจะยิงได้กี่ตัวนะ อยู่ไหนครับผมนี่ไงวิ่งมาผมโดนแสงโอ้โห ยังไงคนนี้ก็ต้องตายผมนะบอกเลยนะ ผมจะยิงให้ตายเลย ตอนนี้ผมเป็นหัวไก่ใครไม่รู้นะเพื่อนได้ไหมเนี่ยได้ไหมโอเค ในโกดังมานะผม เนี่ยข้างๆนี่แหละนี่ไง มาแล้วผมยิงผมไม่โดนแล้วโอ้โหผมเนี่ยยิงคนนี้ไม่โดนสักทีนะฮะ ไอ้ปอไซเบอร์เนี่ยตลอดเลย ไปครับผม เหมือนเดิม ตายก็เกิดใหม่ครับผมวิ่งใส่อย่างเดียว มาแล้วครับผม ตัวที่สองว่ายังไงเก็บไปสองครับผม เลือดเหลือสามนะ ไปครับผมวิ่งไปหาเลย เฮ้ยตัวนี้ ประจำเลยครับผมเพื่อนๆ อันดับหนึ่งฝั่งเขานะคนเมื่อกี้เพื่อน ทีมผมได้ไม่ค่อยสดีเท่าไหร่นะก็ จะเล่นให้เต็มที่แล้วกันนะครับผมเพื่อน มา มาอะไรเพื่อนบุกมาอะไร มันสวยจริงๆนะเพื่อนนะออโรรา ไปซื้อมาเก็บเล่นดูได้นะเพื่อนนะแต่ว่าไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่หรอก ส่วนมากจะผมไม่ค่อยเล่นนะ UZI นะ จะเล่น เอฟ เอ็น กับ เอ เค ส่วนมากนะส่วนมากผมจะเล่น เอ เค นะครับผมเพื่อนๆมาดิ ไม่มีใครวิ่งมาสักตัวแล้วเนี่ย ยืนรอตั้งนานอะ เฮ้ยมาแล้ววะ โดนแสงวะ ไปโดดไปใส่แล้วเพื่อนเนี่ยติดระเบิดผมตายครับผม กระสุนสี่สิบสองนัดนี่คือแบบยิงมันๆนะผมเรียบร้อยเก็บไปสองครับผมตัวที่สามได้ไหม ไอ้คนนี้อีกแล้วว่ะเพื่อนผมตายเขาถึงหกรอบแล้ว มาอะไรมาอะไรเพื่อนโอ้โหคุณก็หิวเกิน ก็ให้พวกผมมาเกิดหน่อยสิ ยิงรอครับผมยิงรอเก็บไปสองครับเพื่อนเพื่อน มาโดนเหลี่ยมมา UZI ผมพอดีอะ พอดีกำลังกระสุนกำลังแรงนะยิงออกไปแล้ว โดนแสงผมแน่นอนคนนี้บอกเลยเนี่ย ยังไงก็หัวแตกครับผม อือหือสไนวะไม่ใช่สไน เอ เค นี่วะ แพ้อีกแล้วเพื่อนๆโอ้โห ผมชนะได้ win เดียวนะเขาเล่นตั้งห้า win เอาได้หนึ่งตัวนะครับผม มาดิ มาแล้วครับผมเขากำลังมาแล้ว โยนระเบิดควันไปก่อนนะแล้วก็ปาแสงตามสูตรครับผม วิ่งมาเลยทีนี้ นี่ไงมาตามสูตรจริงๆวะ เขาจะเขาหิวนะฝั่งนั้นเขาหิว สกอร์ฝั่งผมได้หกแล้วตอนนี้ แต่ว่าก็แพ้ตลอดอยู่แล้วนะเพื่อนนะ เพื่อนดูดูเลยมาดิด้านซ้ายมืออ่ะหลังกล่องเนี่ยประจำเลย ไม่กล้าไปกันวะทีมผม โอ้โห สายควันวะคนนี้ นั่งอยู่ในควันเลยไม่เห็นนะครับผมเพื่อน เอาร้อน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 ยิงทีมตัวเองวะ ผมเห็นหัวไก่แล้วเมื่อกี้ผมเลยร้อนนะ นึกว่าชื่อมันแดง ปาระเบิดไปครับผมเผื่อได้นะ หัวไก่ไม่ต้องเอาอะไรมากครับเพื่อนปาแต่แสงนี่แหละ ส่วนมากนะส่วนมากเขาจะปาแต่แสงกันนะครับผมเพื่อน วิ่งไปโดนแต่แสง โดนแสงอะนั่งอยู่นั่นนะ เข้าเลยแล้วกันนะครับอันนี้เฮ้ย ข้างหลังวะ กลับมากลับมาโอ้โห ได้หนึ่งดวงตัวนะครับผมเพื่อน อู้เล่นโคตรนานเลยเพื่อนหัวไก่บอกเลย เล่นค่าเวลาได้ดีมากเลยนะถ้าเล่นแบบเก็บเวลานะครับผมเพื่อน วิ่งมาอะไรล่ะเพื่อนเก็บไปครับ ยืนรอตรงมุมเดิมนะเพื่อนๆเราแบบต้องใช้เหลี่ยมนิดนึงนะครับผม ยังไงก็แพ้แหละเพื่อนๆผมบอกเลย ตอนนี้ยังไงก็แพ้ ทีมผมเล่นไม่ค่อยดีครับผมมา ไปครับผมเก็บไปหนึ่งครับผมเก็บไปสองครับผมเพื่อนเลือดเหลือแปดตอนนี้โอ้โหเรียบร้อย แพ้แล้วเพื่อนๆบอกเลยจบแล้วอย่างนี้ ก็ทำใจแล้วครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะผมอยากให้ดูคำสนุกๆนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับ